วิภาวี สีทองเปิดใจหลังคว้า MVP เกมดวลไฮพาสส่งท้ายวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้รอบ 2 โดยมดวิภาวีนำทีมฮุนไดฮิลสเตทเอาชนะไฮพาสต้นสังกัดของโมเมธนัชชาสุขสด 3-1 เซต 23-25 25-20 25-22 และ 25-21 เก็บเพิ่มเป็น 26 คะแนน รั้งอันดับ 2 ของลีก ขณะที่ไฮพาสมี 12 คะแนน รั้งอันดับ 6 ของตาราง หลังจบเกมมดวิภาวี สีทองเจ้าของ MVP ในเกมนี้เปิดเผยว่า ก็คิดว่าทุกคนในทีมทำหน้าที่ของตัวเองได้ดี มันก็เลยทำให้ผลออกมาดีตามไปด้วย ก็อยากให้ทุกคนรักษาตรงนี้ไว้ค่ะ โมเมและพรพรรณเพื่อนร่วมทีมชาติไทย ในสนามแล้วก็เป็นคู่ต่อสู้กัน ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี แต่พอออกไปนอกสนามแล้วก็เป็นพี่น้องกันเหมือนเดิม หลังจากเสียเส้นแรกไม่ได้รู้สึกกดดันมากขนาดนั้น แค่รู้สึกว่าจะต้องจดจ่อกับบอลลูกหนึ่งให้ได้ในแต่ละแต้ม ขอบคุณกำลังใจที่ส่งมาให้ทั้งจากเมืองไทยแล้วก็ฮุนได เป็นกำลังใจพวกเราต่อไปนะคะ พวกเราก็อยากจะได้กำลังใจเยอะๆ โปรแกรมต่อไปฮุนไดฮิลสเตทมีคิวลงสนามพบกับ GS Caltex ในวันที่ 3 ธันวาคม 2566 เวลา 14 นาฬิกา ส่วนไฮพาสมีคิวพบกับฮุนไดฮิลสเตทในวันที่ 7 ธันวาคม 2566 เวลา 17 นาฬิกา